เอามาทำไมเนี่ย
ไม่รู้เห็นมันหลุดอยู่
ของใครหลุดจ๊ะ
ของหนูใช่ไหมลูกทำไมขนหนูสีแดงแดง
เขาเป็นนกเป็นนกยูง
อ๋อ
แต่งเป็นนกยูง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณนกยูงที่ไหนสีแดง
ฮะที่นี่แหละ
อ๋อ เพิ่งเจอที่นี่แหละนกยูงแว็กสี
แว็กสี ถือว่าเต้นกันเต็มที่มากไงเต้นกันขนเขินกระจุยกระจายหมด
ใช่ครับ นี่ไงอาจจะเธออาจจะไม่ได้ใช้แบบยาสระผมที่มีคุณภาพพอ
ใช่ครับไม่รู้ไม่
มีอะไรแนะนำไหมพวกยี่ห้ออะไรที่แนะนำได้มั่ง
ผมใช้เองยังมีรังแคเลยฮะ
อ๋อถ้างั้นจบแล้วไอ้หนูเอ้ย ไม่ต้องไปอาศัยเขาแล้ว
รู้สึกดีใจดีใจมันอยู่ใกล้ๆหนูก่อน
ครับ ครับผมอะ
รู้สึกไม่ปลอดภัย
ทำไมล่ะ
ไม่อยากให้พี่ห่างไปไหนเลย
โอ้ยปากหวานจริงๆ พี่จะไม่ไปไหน ถ้าไรอันคนนี้ ยังรักพี่อยู่ เฮ้ยทำไมมีคนกิ๊กกักเหมือนเขาอยากให้เราได้กันน่ะ
นั่นล่ะ คิดมันเป็นชอบสายวาย
เออ
สายวาย
ไม่ต้องอย่างนั้น
เราก็วาย
วายอะไร
วายป่วง
วายป่วงไม่มีอะไรเจริญแล้วล่ะครับ
อ่า
วายป่วงเนี่ยไม่ใช่สิ
ไม่ใช่
ครับผม วันนี้
อะไรนะ มีมีแต่ วาย ทู เค แม่ วาย ที เค ไม่มี
เขาไปดูที่ไหนมา
น่าจะเปิดผิดช่อง
นี่ครับคุณพ่อคุณแม่นั่งอยู่ตรงนี้ด้วยครับ
ครับผม
นะครับผมเอาปรบมือกับพ่อตายแม่อังนะครับผมแล้วก็น้ำปลานะครับพ่อโผลด้วยนะครับนี่ครับคือคุณพ่อคุณแม่และน้องไรอันคนไหนที่เพิ่งเคยมาดูไรอันครั้งแรกยกมือให้ดูหน่อยครับ
ครับครับ
ไอ้ทางนี้พอเชื่อทางนี้ไม่ต้อง
เชื่อใครได้มั่ง
อืม
อันนี้เขามีประกวดอะไรเขาแต่งชุดไทยกันเนี่ย
อ๋อเขามีมาเต้นเมื่อตอนหัวค่ำ
อ๋อเต้นตอนหัวค่ำด้วย
พอนี่ได้ได้ชุดนี้แหละที่มาเต้นแล้วฝนไม่ตกแหละ
อ๋อใช่ใช่โอ้โหรุ่น limited limited
ใช่
นะจ้ะ อ๋อขอบคุณครับอ๋อขอบคุณจำนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ่ะเซลฟี่กับน้องหน่อย
ครับ ขอบคุณครับหลายๆท่านครับที่มาร่วมชมวันนี้ครับยังไงแล้วฝากน้องชายคนนี้ไว้อีกสักคนนะครับ
เอขอบคุณครับ
ถึงแม้จะมีศิลปินในดวงใจอยู่แล้วนะครับก็ฝากไว้อีกสักคนนะครับไรอันกับบัณฑิตครับผม
จ้า แม่เซลฟี่เลยแม่
อ่านี่ครับถ่ายถ่ายกับน้องนะครับ
อะไรนะ อาจารย์ก็แต่งนงแต่งหน้าเนาะ
<laughs>
แต่งหน้าทำผมไง
นอกจอหล่อจังแล้วถ้าในจอนะครับ
นอกจอหล่อจัง
เอาไม่สังเกตเหรอเดี๋ยวนี้สังเกตไหมว่าเดี๋ยวนี้หุ่นเขาดีขึ้นนะเนี่ยเอาสิเอาสิ
อ่า อย่าไปถึงขั้นนั้นกำลังเขินเขินอยู่
ไม่ใช่อะไรหรอกเขาเต้นบ่อย
ฮะ หล่อ หล่อเกิน
เดี๋ยวสิ จะให้ร่อนแล้วอ่ะ
ร่อนอีกแม่เพิ่งจบเพลงแรกจะให้ร่อนแล้ว
เออ
โอ้โห รู้ถึงไหนหมูเด้ง หมูเด้งมาถึงนี่เลย
อ่า
อ่ะร้องเพลงกันดีกว่าครับ
ครับผม
โยกโยกกันสักนิดหนึ่งกับแม่ดอกบัวแดงครับ
ครับผมมา ปรบมือตามจังหวะได้นะครับผม
แม่บัวกลางบึงพี่อยากจะดึงสักสองดอกแหวกแนวแหวกจอกไปหาแม่ดอกบัวงาม น้ำใส เป็นลายเลื่อมกระเพื่อมตา แม่ดอกบัวงามขยับดอกไม้ไกว แกว่ง ผุดผุดดำดำที่ว่ายแหวกน้ำยังหยุดเอื้อมถึงดึงฉุดยื้อยุดแม่ดอกบัวแดง พึ่งน้อยมันรุมต่อยเอาแรงแรง เจ้าพึ่งมันแกล้งมันทำราวเป็นเจ้าบึง ถ้าน้ำในบึงน้ำมันกระชอน กระชอกกลายเป็น อะละลอกตึงซาตึงซาตึงที่ตึงซาตึงซาพายุผ่ากลางบึงนี้ตายว่ายบึงเลยอดดึงบัว แดง แม่บัวกลางบึงและพี่อยากจะดึงมาหอมหน่อยลมพัดพึ่งต่อยต้องถอยไปนั่งหมดแรง ชอบสาวก็มีไอ้หนุ่มมาซุ่มแสงจะเด็ดบัวแดงก็มีแมลงห่วง บัว ขอบคุณกองเชียร์ด้วยหน้าม้าที่จ้างมานะ น้ำในบึงน้ำมันกระชอน กระชอกกลายเป็น อะละลอกเสียงซาตึงซาตึง ที่ตึงซาตึงซาพายุผ่ากลางบึงนี้ตายว่ายบึงเลยอดดึงบัว แดง แม่บัวกลางบึงและพี่อยากจะดึงมาหอมหน่อยลมพัดพึ่งต่อยต้องถอยไปนั่งหมดแรง ชอบสาวก็มีไอ้หนุ่ม มาซุ่มแสงเรามันแก่เกินแกงเลยหมดแรงไปเด็ดเงอบัวเออ ขอบพระคุณฮะกับแม่ดอกบัวแดงนะครับ
ครับ